อันนี้ก็มาดูว่าอะไรอะไรก็สภาวธรรม ใครพูดขึ้นมาก็สภาวธรรมบ้าง บุคลาธิฐานบ้างคุณธรรมบ้างจริยธรรมบ้าง อาการกริยาบ้างเป็นสัญลักษณ์เป็นภาษาเป็นสมมุติภาษา จากนั้นก็มีวาจาบ้างมีอากัปกิริยามีท่าทางมีนิมิตโอ้เยอะแยะไปหมดเป็นวรรศัพท์ ที่ทำให้พวกเรา อาจจะงงนึกไม่ออกว่ามันเป็นอะไรคืออะไรโดยเฉพาะคำว่าไอ้ตัวสภาวธรรมเนี่ย ที่หลวงพ่อเองก็ได้เอามาใช้บ่อยๆนะซึ่งอาจจะได้ไปฟังจากครูบาอาจารย์ ต่างๆมานะซึ่ง ตัวคำว่าบุคลาธิฐานเนี่ยอาจจะได้ยินได้ฟังไม่บ่อยนักเนื่องจากว่า คนเขาไม่ค่อยได้ใช้กันนะเดี๋ยวหลวงพ่อนี่จะเอามาใช้เพราะว่ามันเป็นตัวที่ จะเชื่อมจาก ไอ้ตัวไอ้สภาวธรรมเนี่ย มาเป็นตัวตนเพื่อจะให้คนเข้าใจอย่างเช่นพระอินทร์ พระอินทร์เนี่ยมันเป็นบุคลิกของผู้ยิ่งใหญ่อินทระเนี่ยคือตัวสัญลักษณ์หรือตัวสมมุติภาษาเนี่ย มันภาษาอินทระเนี่ยแปลว่าใหญ่ อนัทระเนี่ยคือความคิดความเห็นใหม่คือรอยมันใหญ่ความหมายเห็นรอยมันใหญ่ อันนี้คือมาสมมุติแล้วก็ให้มันเป็นว่าเป็นมีความเป็นใหญ่ละมีความเป็นใหญ่ซึ่ง เดิมทีเนี่ยพระอินทร์เนี่ยเป็นแสดงว่าผู้ยิ่งใหญ่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเทวดาทั้งหลายอ่ะในเนี่ยอันเนี้ยเป็นสภาวธรรมนะ เป็นสภาวธรรมไอเทวดานี่ก็เป็นเดวะเนี่ย ดาวะดาวะเนี่ยแปลว่าสองแปลว่าทูสองอันคือมีสุขกับมีทุกข์ มีสองด้านความหมายถ้าเป็นพรหมเนี่ยมีด้านเดียวคือมีสุขอย่างเดียว ถ้าเป็นต่ำลงมาเป็นไอเปรตนรกเดรัจฉานเนี่ยก็มีอยู่ด้านเดียวเหมือนกันแต่ว่าเป็นทุกข์ ก็จะมีโลภโกรธกับหลงไอ้หลงนี่เป็นเดรัจฉานไอ้โกรธเนี่ย คือไอ้นรก เปรตเนี่ยคือเป็นสัญลักษณ์ของราคะคือไอ้โลภความหมายเป็นอย่างนี้ อันนี้คือตัวสัญลักษณ์ความหมายภาษา ที่มันเกี่ยวข้องอีลุงตุงนางกันไปหมดในการอธิบายธรรม ผู้ที่ฟังธรรมไม่บ่อยนักก็อาจจะ ไม่รู้เรื่องหรือรำคาญจะรำคาญไปด้วยก็ไม่ได้สนใจที่จะ ฟังต่อคราวนี้หลวงพ่อก็อยากจะมา แยกแยะให้ฟังพอที่จะให้เกิดเป็นก็เรียกว่าเป็นกรอบความคิดเป็นคร่าวๆไว้ อาจจะไม่ได้ตรงจริงตามหลักวิชาการอะไรหรอกแต่ว่าให้เข้าใจถึงความรู้สึก หรือว่าไอ อนุมานหรือว่าประมาณไว้ว่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้แหละเนี่ย เอาคำว่าสภาวธรรมก่อน สภาวธรรมเนี่ยก็คือ ถ้าเป็นบาลีเนี่ยเขาแปลว่าภพเนี่ยสภพมันภาวะเนี่ยคือภพ คือที่เกิดอ่ะมีรูปมีกามภพมีรูปภพมีอรูปภพอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะที่เป็นภาษาบาลีอ่ะแต่ว่าเป็นสภาวะธรรมคือมันอยู่ในกรอบของความคิดนึกของเราเนี่ยแหละ ในจิตของเราเนี่ยมันสามารถแยกแยะออกได้ว่าเสียงนี้เป็นเสียงนกนะเสียงนี้เป็นเสียงฝนนะเสียงนี้เป็นอันนี้ก็เป็นสภาวธรรม ซึ่งมันจะเป็นคลื่นมาที่มากระทบหูของเราเนี่ยหูของเราก็จะฟังจะรู้หรือไม่ก็ เห็นสิ่งที่เข้ามาเนี่ยไม่แสงสเปกตรัมหรือว่าเป็นแสงสีที่เราเห็นเนี่ย มันมีอยู่7สีม่วงขาวฟ้าเขียวเหลืองแสดแดงเนี่ย แต่ว่าในสีนั้นคือเป็นสีเป็นแม่ของเป็นแม่แสง <laughs> เป็นแม่แสงแต่เมื่อมันผสมกันก็มีสีเยอะแยะไปหมดเลย ที่ เรามองเห็นสีเขียวก็มีเขียวอ่อนเขียวแก่เขียวอะไรเยอะแยะไปสีเหลืองก็มีเหลืองไอ้เหลืองพระนี่เหลืองอะไรวะเหลืองเขาเรียกว่าเหลืองมะขามแก่เนี่ยจะมามีสีกักโทนสีโอ้เยอะแยะไปหมดเป็นหมื่นหมื่นแสนสีเป็นเฉดสีเนี่ย อันนี้ก็เป็นสภาวธรรม ซึ่งจิตของเราเนี่ยเป็นคนแยกออกได้นะ ไม่ต้องไปห่วงว่าไอ้นั้นไอ้เทวดาไอ้พวกนั้นนะไอ้นั่นนะแต่ว่า ด้วยภาษาเขาเรียกสัญลักษณ์สมัยก่อนเนี่ยอย่างพระอินทร์เนี่ยใช้สัญลักษณ์สีเขียวอย่างเงี้ยคือเป็นผู้ที่ให้ความอุดมสมบูรณ์อะไรอย่างนั้นน่ะ มีบันดาลฝนได้อะไรต่างๆได้เนี่ยก็จะเป็นบุคลาธิฐานขึ้นมาว่าพระอินทร์จะเป็นตัวสีเขียวอย่างนั้นพระอินทร์ถ้าเป็น เทวดาของประเทศไทยของไทยของพุทธเราก็จะมีชดงชดามีอะไรมาแหละเป็นพระอินทร์อย่างนั้นถ้าเป็นของทางอินเดียก็จะคล้ายๆกัน ถ้าเป็นของจีนก็จะเป็นแบบของจีนจะเป็นพระละอะไรล่ะองค์ ละ อะไรลามะลาไมอะไรเขาเนี่ยเป็นเทวดาของเขานะซึ่งของญี่ปุ่นก็จะมีเป็นเทวดาของเขาของฝรั่งก็เป็นเทวดาของเขาก็จะมี บุคลาธิฐานนะที่เขาสมมุติกันขึ้นมาเพื่อที่จะให้รู้ว่าโอ้อันนี้นะมันเป็นสัญลักษณ์แทนความดีคือเป็นตัวแทนของความดีเป็นสัญลักษณ์แทนความดีนะอย่างเงี้ยนะ ส่วนตัวคุณธรรมกับจริยธรรม เอาจริยธรรมกับกริยะกริยะกับจริยะก่อนกริยะคือกอไก่เนี่ยกริยะกริยาเนี่ยกริยาเนี่ยคือมันเป็นท่าทางของบุคคลของเราเนี่ยที่มีการกราบการไหว้ไอการกราบการไหว้การเดินการเหินนี่เป็นกริยาท่าทางของเราเนี่ยคือว่ากริยาอันนี้เกิดจากตัวของเราเนี่ยเป็นธรรมเป็นท่าทางอย่างนี้เนี่ยอันนี้กริยานะ ส่วนจริยาเนี่ยจริยาเนี่ยคือการไปการมาการสัญจรอ่ะนึกถึงเอาจริยาคือจรจรไปจรมาอย่างสุจิระปรินิพพุตัมปิเนี่ยอย่างของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีการดำเนินมีการไปการมาอย่างเงี้ยนะอันนี้คือการสัญจรหรือว่าจริยะ ท่าทางการไปการมาอันนี้ท่าทางแขนขาไอ้กริยาเนี่ยเอาอย่างเงี้ยนะ อาการกริยาซึ่ง พอเขาเป็นระดับคุณธรรมแล้วเนี่ย มันก็คือจิตที่มันอยู่ ในกายของเราเนี่ยที่อยู่ในกายของเรานะแต่ที่ว่ามันอยู่ในที่เราเห็นบ่อยๆถ้ากริยาเนี่ยมันจะเห็นบ่อยๆ คือมันมี แสงวูบวาบอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณอย่างนี้นะถ้าจริยาเนี่ยมันจะเป็นมันไปวืดแล้วก็กลับมาคือมันออกไปข้างนอกนะความหมายมันจรไปจรมา อันนี้คือความหมายของจริยะกับกริยะนะซึ่งจะเห็นบ่อยๆนะเขาแต่ว่าเราเนี่ยประเทศไทยเราจะใช้ใกล้ๆเคียงกันก็จะใช้วิธีเดียวกันมาใช้บ้างกริยาบ้างจริยาบ้างนะแต่ว่าถ้าหากว่าใครที่ ลงไปในธรรมที่ลึกซึ้งแล้วจะต้องแยกไอ้จริยากับกริยาออกจากกันให้ได้ อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ซึ่งเป็นสภาวธรรมที่มันจะแยกออกได้เหมือนกับ อย่างในกองขยะเนี่ย มันจะมีทั้งกระป๋องทั้งขวดทั้งไอ้ถุงพลาสติกทั้งอะไรทั้งเศษอาหารอะไรพวกเนี่ยที่อยู่ข้างเนี่ย ตาของเรามองไปปุ๊บเนี่ยมันสามารถแยกออกได้เลยว่าอันนี้คือขยะอันนี้คือกระป๋องนะอันนั้นคือถุงพลาสติกนะอันนี้คือเศษอาหารนะปีเปลือกกล้วยเปลือกเงาะอะไรมันสามารถแยกออกได้หมดเลยเห็นไหม มันแยกออกได้แล้วก็ถ้าใคร ใช้ก็เรียกว่า วิชาสามเนี่ยเข้าไปถึง ไอ้ วิชาสองได้นะคือวิชาที่หนึ่งคือระลึกชาติได้บุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ยคือเห็นความคิดมันตัดกลับมา อันนั้นก็เห็นหางมันนะแต่ว่าตอนเห็นมันเกิดเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะไปทำให้สิ่งอื่นเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเดียวกันหรือว่าสีเดียวกันหรือว่าอะไรเดียวกันที่ไม่เกี่ยวข้องกันหรือไม่เกี่ยวข้องกันก็แล้วแต่ พอเราเห็นมันเกิดปุ๊บมันจะไปเกิดอันอื่นจะเกิดอันอื่นจะเกิดอันอื่นจะเกิดต่อกันไปเลยอันนี้ในวิชาสองคุณก็จะเห็นว่าโอ้ สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นอนิจจังนะ มันเป็นอนิจจังคือมันเป็นของมันเองเราบังคับมันไม่ได้เลยเราบังคับมันไม่ได้เลยไอ้ที่เราว่าเราจะอย่าคิดมากเลยอย่า คุณก็อย่าไปทำอย่างนั้นสิคุณก็อย่าไปคิดอย่างนั้นสิมันบอกกันไม่ได้บอกไอ้บอกจิตบอกกันไม่ได้สภาวะธรรมมันเป็นอย่างนั้น คุณหรือว่าพวกเราเนี่ยที่จะทำได้เนี่ยบางคนก็บอกว่าฟังธรรมที่เอาปัญญา ปัญญาอันนั้นนะมันเป็นปัญญาแค่จินตมยปัญญาคือสุตตมยปัญญาคือฟังมาแล้วเอาไปคิดเอา มันอยู่ในจิตอยู่มันยังไม่ได้ออกมาเห็นจิตยังไม่เห็นจิตเลยมันยังควบคุมการ อยู่ของเราอยู่ก็เป็นเรียกว่าอัตตาอัตตา ไอ้คำว่าตัวตนตัวตนไอ้ที่ว่าเป็นของเราของเขาไม่ใช่ของเราของเขาอันนั้น มันเป็นเปลี่ยนปัญญาของ ไอ้ ของความคิดของอัตตานั้นอ่ะ มันไม่ใช่ไอ้ ภาวนามยปัญญาที่ออกมาคือมันเห็นการไปการมาเห็นการไปการมาของมันอ่ะ เหมือนกับการจรไปจรมาคือการไปการมาของจิตอ่ะไม่เห็นการทำงานของจิตอ่ะสรุปง่ายๆเมื่อเราไม่เห็นการทำงานของจิตแล้ว เราก็จะ อยู่ในจิตเหมือนเดิมก็เป็นอัตตาอย่างเหมือนเดิมคุณจะไปละอัตตามันไม่ได้หรอกมัน ใครที่ว่าไปละอัตตาละได้แล้วมันจะว่างอันนั้นไอ้ว่างเนี่ยมันก็เป็นแค่ผลของมันมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นไอ้ สภาวะธรรมที่มันเกิดมาได้สองมันเกิดมาได้หลายอย่างนะไอ้ว่างเนี่ยไม่ใช่ว่าว่างแล้วบรรลุธรรมเป็นไอ้พระอรหันต์เลย <laughs> ไม่ใช่ว่างจากการที่มันยึด สิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วมันไม่สนใจสิ่งอื่นเลยอันนี้เขาเรียกว่า ไอ้ฌาน ฌานอย่างเงี้ยเนี่ย เมื่อเราคลายออกมาจากฌานมันก็ไปเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็ฟุ้งเหมือนเดิม มันก็ฟุ้งเหมือนเดิมมันก็เป็นอกุศลเหมือนเดิมอันนั้นก็ไม่ใช่บรรลุธรรมอันนั้น คนประเภทอย่างนี้เนี่ยถ้าหากว่าออกมาสู่โลกภายนอกแล้วก็จะเห็นว่าโลกภายนอกมันวุ่นวายแล้วก็จะกลับไปแล้วก็หลบก็ไปอยู่ในป่าในสิ่งที่ไม่มีคนอะไรประมาณนั้นอันนั้นคือความสุข ที่เกิดจากความสงบที่มันเป็นฌานที่มันไปเกาะอยู่ในลมเดียวแล้วเมื่อจากคลายจากอารมณ์นั้นออกมาแล้วเนี่ยคุณก็จะวุ่นวาย ส่วนญาณะเนี่ยคือ ของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เนี่ย ท่านตรัสรู้วิชาสามวิชาสามเนี่ยวิชาสามก็คือวิชาหนึ่งบุพเพนุวาสานุสติญาณคือเห็นจิตมันดับจากคราวที่แล้วมาที่เรียกว่าระลึกชาติระลึกชาตินั่นแหละไอ้คนก็มาแต่งไอ้เป็นบุคลาธิฐานเพิ่มเติมว่าไอ้ระลึกชาติว่าชาตินั้นเป็นคนนั้นชาตินี้เป็นคนนี้ชาตินั้นเป็นคนนี้แต่งเป็น ไอ้นิยายขึ้นมานะเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาเป็นสมมุติภาษาพอมาถึงขั้นสมมุติภาษาแล้วคราวนี้ก็มา คนส่วนใหญ่ก็มายึดเอาสมมุติภาษาเป็นหลักไง มายึดเอาภาษาที่คุยกันที่นะนึกว่าตัวสิ่งนี้มันเป็นตัวมันจริงๆอย่างเช่นพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย นึกว่าพระพุทธเจ้า ที่ท่านพูดในนั้นว่าเป็นตัวตนของไอ้ท้าวสิทธัตถะไอ้เป็นไอ้ของท่านสิทธัตถะจริงๆยังไม่ใช่พระพุทธเจ้าอย่างนั้นพระพุทธเจ้านี่คือสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นในจิต ของเรานี่แหละก็เรียกว่าสภาวะพุทธะ ถ้าเป็นภาษาบาลีเบื้องต้นเขาเรียกว่าพุทธะไม่มีพระพุทธเจ้าอะไรนะเจ้าในประเทศไทยเอามาใส่เอาไปเพื่อความยกย่องแค่นั้นเองว่าเป็นผู้สูงส่งอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์อีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจไขว้เขวไปว่าพระพุทธเจ้าจะต้องเป็นพระเจ้าเหมือนกับศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามอะไรจะต้องเป็นพระเจ้าต้องเป็นศาสนาเป็นอะไรอย่างนั้นอ่ะ เพราะเราไปใช้สัญลักษณ์นะ เอาสัญลักษณ์มาเป็นคือสัญลักษณ์คือ มันต้องสูงส่งเนี่ยอันนี้เขาเป็นสัญลักษณ์ หรือว่าท่าทางของคนอย่างเงี้ยท่าทาง ไอ้ทำท่าโน้นท่านี้หรือว่าพูดหรือว่ายักคิ้วยักไหล่อะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ทั้งนั้นเลยนะเป็นภาษาสัญลักษณ์ ซึ่งมันก็มาแทนคุณธรรมสิ่งใดสิ่งหนึ่งคุณธรรมเนี่ยมันก็ไม่ได้ คำว่าคุณธรรมเนี่ยเราไปมองถึงว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นคุณธรรมคุณงามความดีไปเนี่ยเพราะเราไปยึดภาษาเนี่ยภาษาสมมุติแล้วก็มาเขาแล้วเกิดความนิยมกันขึ้นมาว่าไอ้คำว่าคุณธรรมเนี่ยที่เราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นความดีจริงๆแล้วคุณธรรมเนี่ยมันเป็นคำกลางๆนะว่าไอ้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันปรากฏขึ้นในจิตของเราเนี่ยแหละนะ จะดีหรือชั่วก็แล้วแต่มันเป็นลักษณะของคุณธรรมทั้งหมดคือ คณะคุณะเนี่ยมันเขาว่าจะคนน่ะ คนหลังมันคนเราเนี่ยคือทุกอย่างมันมาผสมกันอยู่ในนั้น คุณธรรมเนี่ย มันถ้าหากว่าไปเป็นจะเป็นไอ้นอนเนียนเนี่ยจะเป็นคณะใช่ไหมที่ไอ้ ของเรามาคือมันเยอะนั่นแหละคำว่าคณะเนี่ยคือมันหลายอันมันมาผสมกัน เป็นระบบคุณธรรมคือธรรมะที่มันรวมกันอยู่ ความหมายของคุณธรรม ไม่ใช่ว่า คุณธรรมเนี่ยมันเป็นความดีเสมอนะมันเป็นความชั่วก็ได้นะมันผสมกันอยู่นะแต่ว่ามันบ่งบอกถึงการใช้ประโยชน์ในความดี มากก็เลยเอาคุณธรรมเนี่ยไปใช้แทนความดีคุณธรรมจริยธรรมอะไรพวกนี้นะซึ่งการกระทำนั้นมันก็จะมีทั้งดีทั้งชั่วอะไรอยู่ในนั้นแต่ว่ามันแสดงออกถึงความดี <laughs> ความหมาย คือถ้าหากว่าเป็นภาษา ที่มันเป็นตัวจริงๆของสภาวธรรมแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถจะออกมาเป็นภาษาตรงๆได้ มันภาษาตรงๆมันไม่ใช่ทีเดียวอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ไอ้แบบนี้ทีเดียวมันเป็น คือแต่ละคนเนี่ยไปเห็นสิ่งนี้แหละไปเห็นสิ่งเดียวกันแหละอาจจะไปเห็นภาวะว่างภาวะนิพพานภาวะอะไรก็แล้วแต่ละภาวะสิ่งเดียวกันที่ครูบาอาจารย์ต่างๆที่ท่านมาอธิบายไว้ใน YouTube ไว้ในโซเชียลต่างๆเนี่ยท่านก็ไปเห็นของท่านมาท่านเห็นอย่างนั้นแหละท่านก็ออกมาอธิบายเนี่ยมันเป็นการปรุงแต่งเหมือนกับของหลวงพ่อเองเนี่ยไอ้ที่หลวงพ่อไปเห็นน่ะมันก็จะเป็นอีกแบบมันก็เป็นแบบลักษณะนี้แหละแต่ว่ามันไม่ตรงทีเดียว <laughs> มันเป็นสภาวะธรรม เราจะต้องเข้าไปเห็นแล้วเราจะเข้าใจเองเมื่อเรามองไปเห็นกองขยะเนี่ยเราสามารถจะแยกออกได้เองว่าอันนี้มันคืออะไรคืออะไรคืออะไรอันนี้คือป๋องอันนี้คือขวดอันนี้คือพลาสติกอันนี้เราสามารถจะแยกได้เอง คือเหมือนกับเรามองเข้าไปเลยเห็นแต่อย่างนั้นน่ะ นั่นคือสภาวะที่นิโรธะคำว่านิโรธนิโรธที่ว่าเราว่าแปลว่าดับเนี่ยจริงๆเนี่ยมัน ถ้าใครเข้าไปเห็นมันว่างมันว่างแต่ว่ามันมีอยู่ แต่ว่ามันไม่เขาว่ามันไม่ปรากฏขึ้นแต่ว่ามันมีอยู่มันเห็นมันเห็นอยู่คือถ้าใครทำดวงตาธรรมนะเรื่องใครอยากจะทำเนี่ยไปดูภาคเย็นนะภาคเย็นก็มีดวงตาธรรม ใครทำดวงตาธรรมเสร็จแล้วขั้นเราจะเห็นสิ่งเนี้ย จะเห็นว่าทุกอย่างมันเป็นสภาวะธรรม สภาวะธรรมทั้งหมดเลยที่เราพูดเราอยู่เราเห็นอยู่เหมือนที่เรา หลวงพ่อเล่าในคลิปที่แล้วว่าถ้าคุณอยาก จะเป็นโสดาบันเนี่ยคุณจะมองยังไงที่เป็นโสดาบันเนี่ย คุณก็มองให้จากความฝันเนี่ย จากความฝันเป็นความจริงแล้วจากความจริงก็ไปเป็นความฝัน